โดน งัดขึ้นมาเลย ตัว เจอปลากัด กัดมาน่าจะบันเทิงครับ หมายบัวหลวงด้วย โอ้ยกัดจริงด้วย กัดไม่โดน กัดแล้ว หายไปไหนแล้ว ชะโดนะครับ เฮ้ย กัดไม่โดนแล้วหายไม่ดีนะ จะว้าวุ่นอ่ะนะ หายไปไหนแล้ว ไม่ยอมนะ ลมก็แรงแรง ตอนนี้เราว้าวุ่นเลย กัดกินแล้วหายเนี่ย เจ็บใจ โอ้ย ทำไม่โดน ต้องลากไวๆครับ ลากไวๆกัดเลย จะให้ลากไวๆ ลากไวๆก็กัดไม่โดนครับ โอ้ลากกระเช้ามันก็ไม่ ลากกระเช้าบอกไม่เล่า ดูสภาพหมายซะก่อนนะ สองทีแล้ว อยากรู้ว่าใหญ่แค่ไหน เฮ้ย หาย โดนสักกระดอกมั้ง เปลี่ยนจุดก่อน โดนโดนโดน โดนโดน งัดขึ้นมาเลย อึ๊บ อึ๊บ งัดขึ้นมาเลยโอ้โห ทีนี้เราว้าวุ่นเลย โดนแล้วครับ เปลี่ยนจุดหาที่โล่งๆหน่อยครับมันกัดไม่ค่อยโดนนะโอ้โห ชะโดไฟกำลังห้าวเลยอะ สวยสวย นี่ ก็ กัดตั้งหลายทีนะครับไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่านะครับไม่รู้มีกี่ตัว ลากช้าๆไม่กัดด้วยแล้วสภาพหมายมันไม่น่าลากไวอ่ะ ก็หาจุดที่มันโล่งๆหน่อยครับ มันก็ตามมาครับจุ๊บเลยนี่ โอ้สองโลกว่าผมตัวนี้ เป็นชะโด น่าดูท่าทางแล้วใกล้จะจับคู่นะเพราะว่าสีเริ่มออกนะครับ ถ้าปลาที่มันจับที่ปลาที่มันมีลูกนะครับตรงนี้มันจะเป็นแถบขาวๆสังเกตง่ายเลย อันนี้ก็ดำๆอยู่ครับใกล้ละเริ่มเขียวด้วย นี่ครับทีเล็กครับผม แต่งมืออีกแล้ว ชะโดไซส์อ้วนๆ เฮ้ย โอ้ตกใจ คิดแตกปลาคิดแตก โอเคผมฝากเหยื่อนะครับผมนี่ คัน คันงัดงัดแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับ เวทสิบยี่สิบ พี สาม คันนี้ผมยังผมมีตอนนี้ใช้อยู่สองคันนะตอน ชุดนี้ยังเป็นช็อคห้าสิบปอนด์นะอีกชุดหนึ่งช็อคหกสิบนะครับ แต่ว่า grip ล็อก snap เบอร์หนึ่งนี่ นี่ครับงานเราๆครับผมทีเล็ก สีส้ม สีส้มสมหวัง โอเคผมฝากไว้ด้วย หาดูตามร้านใกล้บ้านครับทีเล็ก เราเล้า ไว้ใจได้ช่อนชะโดครับผม สุดยอด